เราก็ไม่สบายใจนะครับเราก็ถือว่า ในฐานะที่เราคนหนึ่งที่ได้ให้การสนับสนุนพรรคการเมือง ที่เข้าไปเป็นรัฐบาล แต่ปรากฏว่าไม่สามารถสนองตอบให้แก่พี่น้องประชาชนได้ พวกเราก็ จึงจะไป ร่วม ในขบวนการที่เขากำลังจะมีการ ทวงถามเรื่องของความชอบธรรมที่กรณีที่ ท่านนายกรัฐมนตรีได้ไป อัดคลิปอัดเสียงหรือว่าไปโทรศัพท์ไปคุยกับทางฝั่งเขมร ว่ามันเป็นเหมาะสมสมควรหรือไม่ นะครับแล้วก็นายกก็อยากให้นายกแสดงความรับผิดชอบ นะครับไม่ใช่ว่าขออภัยและทุกอย่างมันจะจบนะฮะความเสียหายเกิดขึ้นกับแผ่นดินไปแล้ว ความเสียหายซึ่งเป็นความอะไรเราก็ไม่รู้ว่าอันนี้ที่เขาเอามาเปิดเผยเฉยๆนะที่เรารู้นะ ไอ้ที่ไม่เปิดเผยอีกเท่าไหร่ที่เรายังไม่รู้ นะครับอย่างเช่นกรณีอย่างเช่น สมเด็จฮุนเซนท่านได้ปล่อยออกมาว่า คุณทักษิณป่วยไม่ป่วยไม่จริง นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่ทำให้กระบวนการยุติธรรมบ้านเราเสียหาย ถ้าหากเป็นอย่างที่คุณฮุนเซนพูดว่าคุณทักษิณป่วยไม่จริงเนี่ยถือว่าเป็นการ เป็นการทำลายกระบวนการยุติธรรมของบ้านเรา อย่างยิ่งเลยนะนี่คือการทำลายระบบราชการของไทยเลย อันที่หนึ่งอันที่สองเรื่องกรณีอย่างเช่น ที่เขาบอกว่าคุณทักษิณได้กล่าวอาฆาตมาร้ายหรือหมิ่นประมาทองค์สถาบันเหนือหัวเนี่ย อันนี้เราก็ยอมไม่ได้ ถึงแม้เราจะเป็นคนเสื้อแดงก็ตามเราถือว่าเรายึดมั่นใน ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นะครับเราก็ไม่ได้ถึงกับขนาดว่า เรานับถือสถาบันเนี่ยเป็นเรื่องหลักของแผ่นดิน แต่นักการเมืองพวกนี้มีมาแล้วก็ไป ผมถือว่าการกระทำใดๆก็ตามที่เป็นการ ใส่ร้ายป้ายสีหรืออะไรก็แล้วแต่กระทบกระเทือนต่อองค์สถาบันขององค์เหนือหัวแล้วผมถือว่ารับไม่ได้ คือจึงจำเป็นจะออกไปและแนะนำคนเสื้อแดงด้วย จะไปสนับสนุนอยู่ที่ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิในวันพรุ่งนี้นะครับมีการเตรียมป้ายอยู่ข้างนอกแล้ว เตรียมป้ายอยู่แล้วก็เตรียมคนไว้พรุ่งนี้จะมีคนจากที่นี่ไปประมาณ สี่คันรถ พอได้นัดกันไว้หมดแล้ว นะครับว่าจะออกจากนี่กันก็เวลาประมาณแปดโมง นะครับกะว่าไปถึงนู่นประมาณบ่ายโมง ประมาณนี้ นะครับไปแสดงพลังว่าเราไม่เห็นด้วยถึงแม้เราจะเป็นคนเสื้อแดงก็ตาม ไม่เห็นด้วยกรณีอย่างนี้ นะครับคุณก็ต้องแสดงความรับผิดชอบคือ คุณจะทำยังไงก็ได้จะลาออกหรือจะยุบสภาหรืออะไรอันนั้นเป็นหน้าที่ที่คุณต้องต้องสร้างมาตรฐานไว้ให้กับลูกรุ่นลูกรุ่นหลานไว้ว่าการผิดพลาดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของธุรกิจของตัวเอง และมันไม่ใช่เรื่องของส่วนตัว นี่มันเป็นเรื่องของความผิดพลาดใน ระบบของประเทศชาติบ้านเมือง เราก็ไม่รู้ว่านายกเขาไปพูดอะไรกันไปบ้าง นะครับเผลอๆเพราะว่านายกเป็นประธานทั้งกลอกลอมนเนี่ย แล้วก็ยังไม่พอนายกยังเป็นประธาน สภาความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยคุมทั้งทหารตำรวจเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเอาความลับอะไรในแผ่นดินนี้ไปบอกให้ทางฝั่งนู้นบ้าง นะครับซึ่งซึ่งมันผิดวิสัยของความเป็นนักการทูต นะครับในการเจรจาทางการพูดมันไม่จำเป็นต้องพูดแบบนี้ หลักการในการพูดในการเจรจาทางการทูตเนี่ยมีเยอะแยะมากมายวิธีพูด นะครับเพราะว่าในแผ่นดินไทยเราเนี่ยมีนายกรัฐมนตรีมาถึงสามสิบคน ก็ไม่เคยปรากฏว่ามีนายกรัฐมนตรีคนใดที่ ที่จะเอาบ้านเมืองไปไปเดิมพันกับสิ่งเหล่านี้ไม่เคยเจอ ครับ จึงจำเป็นต้องออกไปครับ โอเคครับถึงพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับว่าคุณต้องไม่มีคำว่าสี ในที่นี้เพราะว่า จะสีใดก็แล้วแต่นะครับถ้าเรามีการเอ่ยถึง สถาบัน ของชาติ นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นสถาบันใดสถาบันหนึ่งผมก็ถือว่าไม่เหมาะไม่ควรเป็นอย่างยิ่ง ชาติจะอยู่ได้ก็ต้องมีหนึ่งมีแผ่นดินมีประชาชน แล้วก็มีสถาบันหลักนี่คือสิ่งสำคัญที่ประเทศต้องมี นะครับความลับของชาติและแผ่นดินนั้น ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าแผ่นดินนี้ไม่ได้อยู่แต่เฉพาะ นักการเมืองนะครับคนไทยคนอื่นก็อยู่ด้วยนะเพราะฉะนั้นนายกต้องแสดงความรับผิดชอบ